ตอนนี้ผมก็ กำลังมองหาทิศทางครับว่าผมจอดรถไว้ตรงไหนนะทุกคน เดินหา รู้สึกว่าป่ามันเหมือนกันหมดเลยนะทุกคน ถ้าผมหลงป่าเนี่ย จะแย่เลยนะครับ เสบียงก็ไม่ได้เอามา แล้วก็ น้ำก็เอามาขวดเดียวนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะพอ ผมกินหรือเปล่านะ แต่ผมก็จะพยายามจิบจิบเอานะ คือดื่มแบบ จิบเอานะครับทุกคน เราก็มาเจออีกแล้วทุกคนนี่ โอ้โห ว้าว ดอกใหญ่มาก ไม่รู้ว่าแถวนี้เกิดอีกไหมครับทุกคน โอ้โห ดอกโคตรใหญ่อะ วันที่สองนะครับที่หาเห็ดนะทุกคน เป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วทุกคน ตอนนี้ผมก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมมาหาเห็ดโคนอีกเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้ก็ เป็นวัน ที่สองที่ผมหาเห็ดโคนนะทุกคนนะนี่ ดอกเห็ดโคนดอกนี้เลยนะ คือใหญ่มากครับทุกคน ว้าวดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากครับ นี่ครับทุกคนนี่ ว้าวสุดยอดมาก โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยขอบคุณมากครับนี่เห็ดโคนดอกที่สวยครับเราก็มาเจออีกแล้วทุกคนนี่ โอ้โห เกิดกลางถนนเลย เกิดกลางทางที่เขาเดินนะทุกคนนี่ ดอกใหญ่มาก ผมขี่รถขึ้นไปนู่น โอ้โหขึ้นแบบนี้เลยเหรอ ขึ้นแบบนี้เลย ว้าว ดอกใหญ่มาก ไม่รู้ว่าแถวนี้เกิดอีกไหมครับทุกคน โอ้โห ดอกโคตรใหญ่อะ วันที่สองนะครับที่หาเห็ดนะทุกคน เป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาซะเหนื่อยเลยนะทุกคน ก็ได้อยู่สองดอก สองดอกแต่ว่าเป็นดอกใหญ่นะทุกคน สองดอกแต่ว่าเป็นดอกใหญ่นะครับ ผมจะให้ทุกคนดู สองดอก สองดอกแต่ว่าเป็นดอกใหญ่นะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่า ผมจะหลงป่าไหมทุกคน แต่มันเป็นป่าใหญ่นะทุกคน มองไปนี่เหมือนกันหมดนะ เจอดอกใหญ่ ตอนนี้ผมกำลังจะหารถผมอยู่ว่าผมจอดไว้ตรงไหน โอเคครับ เดี๋ยวตามไปต่อนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะค่ำนะทุกคน โอเคครับตามไปเลยครับ เจออีกแล้วทุกคน โอ้โห แอบเลย แอบในพงหญ้าเลยนะทุกคนนะ นี่ สามดอกนะครับทุกคนนี่ ขึ้นแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห แอบในพงหญ้าเลย นี่ ว้าว สามดอก สามดอกสวยๆนะครับทุกคน นี่ ก็แปลงนี้ สามดอกนะ แบบ ดอกสวยมากครับทุกคน ดอกสวยมาก แกงน่าจะอร่อยนะทุกคนนี่ ดอกใหญ่มากนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีอีกไหมนะ ก็จะเดินหานะครับทุกคนนะ แต่ตอนนี้ผมก็ เริ่มที่จะหลงป่าแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะ หารถผมเจอหรือเปล่า มองไปก็เหมือนกันหมดนะครับทุกคน เหมือนกัน ว้าว ที่เดียวสามดอกครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อ นี่ผมก็มาเจอ ดอกกระเจียวนะทุกคนเนี่ย ดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวขาว หอมมากครับทุกคน เนี่ย ถ้าได้เยอะๆนะก็คือกินกับน้ำพริกนี่คืออร่อยมากนะทุกคนเนี่ย ดอกกระเจียวนะ เป็น หอมเหมือนอะไรข่า เหมือนข่านะทุกคน ดอกกระเจียวหอมมาก เนี่ยถ้าได้หลายๆดอกเนี่ยก็คือแบบ เอาไปกินกับน้ำพริกนะ ปลาร้าสับคืออร่อยมากครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ เดินหาเห็ดไปเรื่อยๆนะ เป็นป่าไผ่มาแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าผมจะหลงหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็ดูทิศยากมากนะทุกคน ทิศทางอะ ในป่านะเป็นอะไรที่มองยากมากนะทุกคน ถ้าผมหลงป่านี่เรียบร้อยเลยนะ น้ำก็เอามาขวดเดียว ไม่รู้ว่าจะพอกินหรือเปล่า ขวดเล็กด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินหาเห็ด มีเห็ด เห็ดมันเกิดห่างนะทุกคนนะ เกิดห่างมากเลย แต่ก็พอหาได้นะ เราก็ไม่ได้เอาแบบ ไปขายนะครับทุกคน เอาไปกินนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ กำลังมองหาทิศทางครับว่าผมจอดรถไว้ตรงไหนนะทุกคน เดินหา รู้สึกว่าป่ามันเหมือนกันหมดเลยนะทุกคน ถ้าผมหลงป่าเนี่ย จะแย่เลยนะครับ เสบียงก็ไม่ได้เอามา แล้วก็ น้ำก็เอามาขวดเดียวนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะพอ ผมกินหรือเปล่านะ แต่ผมก็จะพยายามจิบจิบเอานะ คือดื่มแบบ จิบเอานะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะ เดินหาเห็ดไปเรื่อยๆนะครับเผื่อไปเจอรถนะครับทุกคน <laughs> ดู ป่าเหมือนกันหมดเลย มองยากมากเลย เราก็มาเจอเห็ดโคนนะทุกคนนี่ โอ้โห เริ่มบานแล้วนะทุกคน เริ่มบานแล้วเนอะไปนี่เลย แล้วก็ไปนู่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ สบานเลย มันจะเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อวานผมก็มาหานะ เมื่อวานก็มาหา เห็ดบานละ เอาไปนี่แตกอย่างเดียวนะทุกคน นี่ ก็ นี่ มานี่อีกดอกหนึ่ง ดอกสวยๆ เห็ดโคนบานนะครับทุกคนนะ เอาไป ทำเห็ดเปรี้ยวก็อร่อยมากนะทุกคนนี่ นี่หน่อไม้ก็สวยมากครับทุกคนนี่ ดูหน่อไม้ดิ ไผ่ป่านะครับ หน่อไม้ไผ่ป่า โอ้ ไผ่ป่า นี่ แต่ว่ามันเยอะมากนะทุกคน เยอะมาก นี่ เอาไปแกงนี่สองหน่อนี่อิ่มเลยนะทุกคน นี่แกงใส่เห็ดโคนด้วยเนี่ยโอ้โห หวานเจี๊ยบเลย ตอนนี้ผมก็หา ทางออกก่อน ผมหาทางไม่เจอเลย ก็มองไปมีต้นไม้ใหญ่เต็มเลยเนี่ย ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะหลงป่านะทุกคนนะ ยุงก็เยอะ หน่อไม้ก็เยอะนะทุกคน หน่อไม้เยอะมาก แต่ถ้าผมเอาไปเยอะก็น่าจะเอากลับไปไม่ได้นะ ผมก็จะเอาไปแค่พอกินนะทุกคนนะ เผื่อคนอื่นเขามาหาของป่าเขาก็จะได้เอาไปกินด้วยนะทุกคน หน่อไม้ก็ขึ้น แล้วก็เห็ดโคนกำลังขึ้นนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมหาทางออกก่อนนะทุกคนนะ ก็หาเห็ดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เผื่อเจอรถนะ อีกแล้วทุกคนนี่ เห็ดโคนหัวเหลืองนะ เห็ดโคนหัวเหลืองนะทุกคน นี่ดอกสวยๆ หน่อไม้ก็มี หน่อไม้ก็กำลังขึ้นเนี่ย หน่อไม้กำลังแทงยอดขึ้น ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวตามต่อนะทุกคนนะ ไป เจออีกแล้ว ว้าว เห็ดโคน ดอกนี้ทำไมมันเล็กจังเลย ดอกเล็กมาก ดอกเนี้ย เจออีกแล้วทุกคนนะ นี่ ว้าว ดอกเล็กนะครับ กำลังพอดีคำ ดอกเล็กๆ ในป่านะครับ ป่าไผ่นะทุกคนนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินหลงป่านะครับทุกคน ป่าเหมือนกันหมดเลย หลงป่า ผมก็เดินมาเจอทางออกจนได้นะทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ผมก็เจอรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวผมก็จะกลับที่พักนะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับ ขอบคุณมากครับ